ไปส่งคุณยายดอกแก้วที่ปาง Happy Elephant Home แล้วนะคะ คืนนี้เราพี่แดนพ่อควานแม่ควานก็ยังนอนกันอยู่ที่ปางดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆของวันที่ 9 ก็จะเดินทางไปปางจันดีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งคุณยายกัน ไปถึงปางก็ต้องถอดโซ่ออก แล้วก็เชือกที่คอออกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นปางโลกสวยนะคะ ไปเดี๋ยวพาคุณยายขึ้นรถกันค่ะ มีปฏิกิริยาไม่อยากขึ้นรถนะคะ ติดพี่แดน เราจะไปส่งคุณยายที่ปาง Happy Elephant เลยต้องเอาอั่งเปามาประกบนะคะที่ปางดีๆนะคะ คุณยายไม่ยอมขึ้นรถค่ะทุกคนนะแม่ควานเห็นก็น้ำตาจะไหลไม่ยอมขึ้น ยังไงก็ไม่ขึ้นรถอ่ะ คุณยายงองแง คุณยายไม่ยอมขึ้นรถอ่ะ นั่นไม่ยอมขึ้นนะ ติดอเดนติดมาก เออ ไป เดี๋ยวไปส่งกันค่ะ เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลไม่อยากขึ้นรถ คุณยายลงมาเลยจ้า มืดเลยมองไม่เห็นแล้วมีไฟฉายไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คอย
สู้ๆแล้วอดทนใช้ไหมขอบคุณค่ะ <laughs> ไป ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ถึงแล้ว แล้วนี่ไง คุณยายก็จะนอนอยู่ที่กับมูชูโกะนะคะ อ๋อ วันนี้ให้นอนข้างบนก่อนใช่ไหม อ๋อ ลูกค้าอยู่ข้างบน ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณยายมาฉีดน้ำก่อน